สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก2ช่องทางให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง3ลิงก์นี้ครับโอเคมาเริ่มต้นกันมาสรุปเกี่ยวกับผลการแข่งขันในแมตช์กระชับมิตรนะครับแมตช์ล่าสุดที่แมนยูของเราเนี่ยดวลกับทางอาร์เซนอลก็แบ่งเป็น2ช่วงนะฮะช่วงแรกเนี่ยก็มีช่วงของเตะตามเวลาปกตินะครับ90นาทีแล้วก็มีช่วงที่ต้องยิงจุดโทษนะครับเป็นแบบเหมือนโปรแกรมพิเศษแล้วกันนะครับแล้วก็แมนยูของเราเนี่ยเอาชนะไป 4-3 นะฮะส่วนแข่งตามเวลาปกติ90นาทีเนี่ยก็คืออาร์เซนอลเอาชนะไป 2-1 ด้วยกันนะครับผู้ที่ทำประตูนะฮะก็แมนยูของเรายิงขึ้นนำก่อนนะครับนาทีที่10จากจังหวะที่มาคาแรชฟอร์ดเปิดบอลยาวนะครับทางฝั่งซ้ายแรชฟอร์ดไปเอาบอลพื้นที่ลึกเลยนะครับแล้วก็เปิดขึ้นหน้ามาแล้วก็ให้ฮอยรุนนะครับฮอยรุนก็พาบอลขึ้นไปในพื้นที่สุดท้ายแล้วก็จบเข้าไปแมนยูขึ้นนำ 1-0 นะครับจากนั้นครับนาทีที่26ครับอาร์เซนอลมาตีเสมอ 1-1 จากจังหวะเข้าชาร์จของทางกาเบรียลเชซุสนะฮะที่ยิงเข้าไปแล้วก็เป็นจังหวะที่ผู้เล่นของอาร์เซนอลเนี่ยปาดเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็เป็นลูกตีเสมอ 1-1 แล้วก็ประตูปิดท้ายของเกมนี้เกิดขึ้นนาทีที่ 81 นะฮะอาร์เซนอลยิงแซงขึ้นนำ 2-1 จากมาร์ติเนลลี่นะครับที่ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็เล่นได้ดีนะฮะมีการเลี้ยงตัดเข้าในนะครับแล้วก็ยิงหักข้อเข้าไปเรียบร้อยนะครับจบเกมอาร์เซนอลเอาชนะแมนยูเราได้ 2-1 ด้วยกันนะครับเรื่องของผลการแข่งขันตามนี้นะครับแต่ว่าจุดที่น่ากังวลนะครับก็คือในส่วนของราสมุสฮอยรุนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บเลยนะฮะเล่นได้ไม่นานสักเท่าไหร่แล้วก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกจากเกมนะครับเพิ่งทำประตูได้ด้วยซึ่งในส่วนของเดนนี่โยโรก็น่าเป็นห่วงนะครับคือโยโรเนี่ยเล่นได้มาสักพักหนึ่งในช่วงครึ่งแรกก็มีอาการนะครับเอริกเทนฮากเนี่ยบอกว่ามันก็ยังเร็วเกินไปนะที่จะมีการให้คำตอบเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บเราเนี่ยต้องรอประมาณ24ชั่วโมงถึงจะได้รู้ผลทั้งหมดนะครับว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยออกมาเป็นอย่างไรร้ายแรงไหมหรือไม่ต้องมีความกังวลอะไรมากมายนะครับแต่เทนฮากบอกว่าเราต้องระมัดระวังนะโดยเฉพาะในรายของโยโรเนี่ยที่มีความฟิตในระดับแบบอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งมาฝึกซ้อมได้ไม่นานด้วยนะครับแล้วก็เราก็มีการใช้เลยแล้วก็คือพยายามแบบว่าเรียกความฟิตให้มันเร็วที่สุดแหละแต่ดันเป็นว่ามันก็ต้องเจอความเสี่ยงแบบนี้ซึ่งสุดท้ายมันเจอจริงๆนะครับก็หวังว่าจะมี คำตอบเชิงบวกมาอย่างที่เทนฮากบอกนะครับก็นี่คือเรื่องที่ไม่ดีสักเท่าไหร่แล้วก็คลิปรีโอเนี่ยจาก ESPN เนี่ยก็ถ่ายออกมาก็คือโยโรก็เดินได้นะแต่ว่าจากกระเพกนะฮะน่าเป็นห่วงเหมือนกันเนี่ยเดินได้อยู่ลงน้ำหนักได้นิดหนึ่งนะครับแต่ว่านั่นแหละคือบริเวณที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยน่าเป็นห่วงเลยมันลงน้ำหนักมากไม่ได้นะครับเนี่ยชัดเจนเลยนะครับที่ ESPN ถ่ายมานะครับก็อาจจะไม่ได้แบบเหมือนกับเจ็บหนักที่จะต้องพักยาวไม่ถึงขั้นนั้นหรอกแต่ว่าผมมองว่าก็ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นหน่อยนะครับแล้วก็อย่างที่เทนฮากบอกแหละว่าความฟิตของโยโรเนี่ยเขามีการลงซ้อมได้เพียงแค่ 50% เท่านั้นเพราะฉะนั้นมันสื่อให้เห็นว่าความฟิตของเขาเนี่ยมันยังไม่เต็มร้อยบวกกับแมนยูของเราก็พยายามแบบอยากให้นักเตะปรับตัวได้เร็วพยายามส่งลงสนามนะครับเพื่อแบบให้ทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวที่สุดนั่นเป็นว่าเป็นความเสี่ยงไปเลยยังไงก็ต้องเกิดนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของฟุตบอลการเข้าปะทะอะไรต่างๆมันก็ต้องมีอยู่แล้วไม่เจ็บเองก็ต้องมีจากการเข้าปะทะนะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเรื่องของเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บส่วนจังหวะที่น่าสนใจนะครับที่ในโซเชียลเนี่ยเขามีการแคปมาแล้วก็ผมเอามาฝากกันนะครับซึ่งมันก็มีจังหวะที่เสียประตูนะครับจังหวะที่เสียประตูจังหวะแรกก่อนแล้วกันก็จะได้เห็นว่าโอ้โหมาเตเดลี่เนี่ยนะฮะมีพื้นที่ในการเล่นเลยคือดูพื้นที่ด้านหลังของ ทีมเรานะฮะตัวซ้อนเนี่ยนะครับห่างกันมากมันทำให้จังหวะที่มาเตเดลี่แตะวิ่งไปเนี่ยนะครับในพื้นที่ว่างเนี่ยมันมีพื้นที่เหลือๆในการยิงไปด้วยนะครับเนี่ยแตะไปหนึ่งปุ๊บเห็นไหมฮะมันมีพื้นที่ว่างแล้วไอ้ตัวซ้อนเนี่ยมันห่างกันเกินไปอยู่ลึกเกินนะครับต้องมาใกล้ๆหน่อยนะครับทำให้มาเตเดลี่ก็เห็นช่องประมาณนี้แหละนะครับแคบๆประมาณนี้อาจจะแตะแบบล้นๆหน่อยนะแต่คือมันมีช่องไงช่องแบบพอสมควรอะเล็กๆหน่อยนะครับแล้วก็ยิงกันเข้าไปจริงๆแล้วมันต้องแบบมากระชับพื้นที่หน่อยถูกไหมฮะแต่นี่ก็คือความผิดพลาดของแนวรับของแมนยูไปในช่วงครึ่งหลังนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นจังหวะแบบมาเตเรลี่เนี่ยพยายามกระชากแบบนี้อยู่นะฮะก็เป็นความสามารถของมาเตเรลี่ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับความผิดพลาดการประสานงานกันของแนวรับแมนยูด้วยนะฮะแล้วก็จังหวะต่อมานะครับที่มีการแคปกันออกมาก็คือจังหวะของเอริกเซนนะครับที่พี่แกลักไก่ไม่รู้ว่าเปิดไม่ดีหรือว่าตั้งใจเปิดให้มันเข้านะคือจริงๆแล้วเนี่ยจะได้เห็นว่าผู้รักษาประตูเนี่ยของอาร์เซนอลนะไม่ได้แบบยืนห่างจากเสาแรกเลยนะครับยืนประมาณตรงกลางเลยด้วยซ้ำคือผมเคยเห็นจังหวะแบบเนี้ยกับทีมอื่นแล้วก็มันเป็นจังหวะที่ได้ลุ้นก็คือผู้รักษาประตูเนี่ยมันเหม่อละมันออกมาจากแบบเสาแรกค่อนข้างเยอะทำให้เสาแรกเนี่ยมันเปิดออกมาอยู่แบบประมาณตรงกลางหรือว่าเยื้องๆมาเสาสองนะครับทำให้คนเปิดเนี่ยพยายามแบบเปิดลักไก่ยิงเข้าไปแต่ว่าโอเคเอริกเซนอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้นะครับลองเสี่ยงๆดูก็เลยปาดเข้ามานะครับหรือเปิดผิดหรือจุดหนึ่งก็คือผู้เล่นของ แมนยูเราเนี่ยเข้าไปลึกเข้าไปแบบเหมือนกดดันใส่ผู้รักษาประตูแล้วก็เปิดแบบอัดเข้าไปเลยนะครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งหรือเปล่าอะไรต่างๆนะฮะก็ว่ากันไปนะครับก็นี่ฮะมันก็ได้ลุ้นนะเพราะว่าผู้รักษาประตูฝ่ายตรงข้ามถึงขั้นแบบต้องชกออกมาเลยอ่ะมันเข้านะฮะเนี่ยมันเข้านะ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการแคปกันออกมาแล้วก็จังหวะนี้ครับก็เป็นจังหวะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับพยายามโหม่งสกัดออกมานะฮะผู้เล่นของอาร์เซนอลก็พยายามเก็บบอลนะครับแต่ว่าเก็บได้ไม่ดีนะครับเก็บแบบล้นๆนั่นแหละเมสันเมาส์ก็วิ่งเข้าไปกดดันนะครับแล้วก็ได้บอลแล้วก็พยายามหนีตัวประกบนะฮะคือเมสันเมาส์อ่ะในพรีซีซั่นรอบนี้ผมกลับมองว่าเจ้าตัวเนี่ยมีเรื่องของความฟิตที่ดีขึ้นแหละนะครับแล้วก็ผมเห็นแววนะว่าเขาจะทำได้ดีนะครับถ้าเกิดไม่เจ็บอีกนะเขาจะเป็นคนละคนจากซีซั่นก่อนเลยซีซั่นก่อนเนี่ยทุกคนตัดสินใจว่าเมสันเมาส์เนี่ยโหเป็นดีลที่แบบไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยก็คืออาการบาดเจ็บแล้วก็พอลงสนามเนี่ยเรื่องของความฟิตอะไรต่างๆเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่าเจ้าตัวเนี่ยความฟิตไม่ดี1แหละแล้วก็2ก็คือฟอร์มมันก็ไม่ดีตามๆกันแต่ว่าพรีซีซั่นรอบนี้แล้วก็มันสามารถคาดหวังไปได้ว่าในการเปิดซีซั่นเนี่ยเมสันเมาส์อาจจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับในจังหวะนี้ก็โอ้โหดูแบบมีการล็อกนะแล้วก็มีการออกบอลทางฝั่งซ้ายให้แรดฟอร์ดเหมือนเดิมนะครับก็ผมว่าทางเมสันเมาส์อยู่ในระดับที่ดีนะในช่วงเกมที่ผ่านมาแล้วก็เกมตอนนี้เหมือนกันแล้วก็อีกหนึ่งจังหวะครับที่เลนนี่โยโรโดนกดดันนะครับซึ่งก็มีการครองบอลควบคุมบอลได้ดีไม่แบบตื่นตระหนกนะฮะหรือเสียการครอบครองบอลได้แบบง่ายๆนะครับนี่ก็คือลูกถนัดของโยโรอยู่แล้วการเล่นบอลโดยที่ไม่ได้แบบรู้สึกกดดันอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจังหวะนะครับที่น่าสนใจนะฮะก็คือจังหวะการขึ้นเกมนะฮะของอามัดเดียโลนะครับนี่ฮะอามัดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะที่ก็มีแววจริงๆนะครับในซีซั่นใหม่แตกต่างจากซีซั่นก่อนที่ซีซั่นก่อนเนี่ยจนกว่าเราจะได้เห็นผลงานแบบเต็มๆเนี่ยก็ปาเข้าไปในช่วงปลายๆของซีซั่นละแต่มาในซีซั่นเนี้ยพรีซีซั่นเนี่ยมีของให้โชว์เลยนะครับแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคือนักเตะหลายคนน่ะที่ทำพรีซีซั่นได้ดีแต่ในการแข่งขันจริงเนี่ยมันจะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็หวังว่าอามัดจะมีผลงานแบบนี้เอาไปใส่ในเกมการแข่งขันจริงด้วยนะครับที่แบบจังหวะการเล่นเป็นทีมกล้าเลี้ยงกล้าจ่ายอะไรต่างๆนะฮะถือว่ามาถูกทางแล้วนะครับเป็นปีกที่พูดง่ายๆว่าก็มีจังหวะที่เล่นเองบ้างแต่ว่าบางจังหวะควรจ่ายก็จ่ายได้แบบเหมาะเจาะนะฮะหรือมีเรื่องเกี่ยวกับการเล่นร่วมกับทีมไม่ได้แบบบ้าเลี้ยงขนาดนั้นนะครับในจังหวะนี้ก็เห็นเลยนะฮะที่พาบอลขึ้นมากินตัวมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เห็นจังหวะปุ๊บเมสันเมาส์สอดมาก็ไหลง่ายๆนะครับแล้วก็วิ่งไปอีกจุดหนึ่งในพื้นที่ว่างเพื่อที่เพื่อนจะตัดมาถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็น จากซีซั่นก่อนริมเส้นของแมนยูหลายๆคนที่เป็นตัวหลักได้จังหวะเลี้ยงเห็นช่องปุ๊บยิงอย่างเดียวลากตัดเข้ามายิงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าอามัดเนี่ยมันหลายรูปแบบซึ่งผมก็มองว่ามันมาถูกทางแล้วจริงๆนะฮะทั้งอย่างที่อธิบายไปนะครับเลี้ยงกินตัวได้นะฮะพาบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายได้เลี้ยงตัดเข้าในยิงก็ได้บางครั้งตัดเข้าในไม่ได้มันแน่นเกินก็มีทำชิ่งกับเพื่อนไหลบอลตามช่องเล่นแบบไม่ง่ายอะไรต่างๆผมว่ามาถูกทางในจุดๆนี้นะฮะถ้าเกิดยังรักษาแบบนี้ไว้ได้นะก็มีโอกาสที่จะเบียดตัวจริงได้เหมือนกันอีกหนึ่งจังหวะครับที่น่าสนใจก็แฮร์รี่อามาสนะครับจ่ายบอลขึ้นมาให้กับทางแรดฟอร์ดที่ลงมาล้วงบอลนะครับแล้วก็อามาสเนี่ยก็โดนผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละนะครับเข้ามากดดันในสถานการณ์3-2 แล้วก็มีแรดฟอร์ดด้วยนะครับแล้วก็มีคอเยอร์ที่มารอเอาบอลด้านหลังนะครับแต่จังหวะนี้โดนบีบมานะครับแล้วก็อามาสก็นี่ฮะใช้ความสามารถพยายามแบบแตะบอลไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับทั้งที่ผู้เล่นอาร์เซนอลก็บีบทั้งฝั่งขวาแล้วก็ด้านหน้านะครับแรดฟอร์ดก็โดนบีบแล้วก็มีการทำชิ่งพื้นที่แคบกับแรดฟอร์ดนี่ฮะชิ่งกันไปแก้ได้สวยจังหวะนี้นะครับแล้วก็อามาดก็ขึ้นไปจากนั้นก็ไหลให้กับเมสบี้ต่อให้กับแรดฟอร์ดแล้วก็มาถึงตรงกลางนะครับแล้วก็ทางเมสันเมาส์ออกขวานะฮะจากนั้นก็เป็นอามัดนะครับแล้วก็มีจังหวะจบนะฮะเนี่ยจังหวะเก่งอามัดเลยนะเลี้ยงมาแล้วก็หลอกยึกปุ๊บแล้วก็ยิงเข้าไปนะฮะแต่ว่ายิงติดนะครับก็เป็นจังหวะที่น่าสนใจอามาดเนี่ยนะครับก็เป็นนักเตะที่คล่องอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าเรื่องของลูกประสบการณ์เรื่องของความนิ่งเนี่ยยังไม่ได้นะครับก็ให้เวลาพัฒนาตัวเองต่อไปสำหรับแฮร์รี่อามาสนะครับแต่ว่าช็อตเนี้ยเล่นกับเพื่อนร่วมทีมนะครับแก้เรื่องของสถานะความกดดันได้ดีนะครับแล้วก็อีกช็อตหนึ่งที่น่าสนใจก็เป็นอามัดที่แทงบอลออกขวาให้กับวันบิซาก้าพาบอลขึ้นมานะครับแรดฟอร์ดฮอยรุนควบมาแล้วนะฮะแล้วก็วันบิทก็ปาดเข้ามานะครับนานๆที่จะเห็นวันบิทปาดนะไม่ค่อยได้เห็นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยปาดติดนะฮะไม่ก็จ่ายบอลคืนหลังซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าลูกนี้เข้าชาร์จมาก็โอ้โหเสียดายนะครับที่ยิงออกไปนะครับอีกหนึ่งจังหวะที่น่าสนใจนะครับก็เป็นจังหวะที่แม็กไวนะครับออกบอลให้กับมาคาแรดฟอร์ดก็เป็นประตูขึ้นนำมาแหละแม็กไวออกบอลมาให้แรดฟอร์ดที่ลงมาล้วงบอลต่ำนะครับแล้วก็แรดฟอร์ดตักบอลขึ้นไปออกบอลยาวคือแรดฟอร์ดอะลูกเนี้ยทำได้ดีแต่ว่าไม่ค่อยทำคือนานๆทีทำก็จริงแต่ทำแต่ละครั้งแล้วก็ออกมาดีแรดฟอร์ดมันจะมีลูกแบบเนี้ยลงมาล้วงบอลนะครับแล้วก็ออกบอลยาวขึ้นทางฝั่งขวาขึ้นตรงกลางแล้วก็มันแม่นนะแต่มันไม่ค่อยทำก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่ค่อยทำนะฮะทั้งที่ทำได้ดีแล้วก็จังหวะเนี้ยตักขึ้นมาให้ฮอยรุนแล้วก็ฮอยรุนก็เอาไปเล่นต่อแล้วก็ยิงกันเข้าไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่มีการแคปมาที่น่าสนใจนะครับจังหวะต่อมาครับก็เป็นจังหวะที่มีการบีบใส่ผู้เล่นอาร์เซนอลนะเนี่ยฮะบีบกดดันนะครับโทบี้คอเยอร์แรดฟอร์ดนะครับแล้วก็ทางเมสันเมาส์พยายามกู้บอลกลับมาบีบปุ๊บกู้บอลกลับมาแล้วก็สวนให้เร็วที่สุดนะครับพยายามทำลายให้เร็วที่สุดในจังหวะที่ผู้ต่อสู้เนี่ยก็หลุดจากตำแหน่งหรือมีเรื่องของความผิดพลาดอะไรประมาณนั้นครับแล้วก็ปาดเข้ามาแต่เสียดายครับก็ ยิงไปแล้วก็ไปติดนะฮะอามาเดโลก็จังหวะแบบเนี้ยคือแมนยูก็พยายามทำใน pre-season รอบนี้บ่อยเหมือนกันสังเกตดูดีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจังหวะนะครับที่น่าสนใจก็เป็นจังหวะบีบเช่นกันนะฮะในช่วงครึ่งแรกครับช่วงต้นครึ่งแรกนั่นแหละพยายามบีบนะฮะแล้วก็เป็นผลนะครับจังหวะการบีบของแมนยูบีบเร็วอย่างเงี้ยนะฮะบีบกดดันนะครับก็สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีการตัดฟาวล์กันไปนะครับในเมื่อครองบอลครองเกมไม่ได้สำหรับอาร์เซนอลนะครับในช่วงต้นจังหวะของเฮลี่อามาสนะครับที่ใช้ทักษะนะฮะขยับเข้ามาตรงกลางนะครับสำหรับเฮลี่อามาสนะฮะแล้วก็นี่ครับเอาตัวรอดจากพื้นที่แคบโดนกดดันจากผู้เล่นของอาร์เซนอล2คนนะครับประมาณนี้นะฮะนี่คือประเด็นหลังเกมนะครับที่เอามาให้รับชมกันเอามาพูดถึงกันด้วยนะครับช็อตที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อนะครับและสำหรับเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นรายงานออกมาจากสื่อโปรตุเกสอย่างโอโจโกนะครับเขาก็ได้มีการรายงานออกมานะฮะว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะมีการยกระดับการพิจารณาคว้าตัวอันโตนิโอซิลวาแนวรับของเบนฟิก้าเข้ามาร่วมทีมนะครับถึงแม้ว่าค่าสัญญาของนักเตะรายนี้นะครับมีในระดับสูงอยู่ที่ 84 ล้านปอนด์นะครับแต่ทางยูไนเต็ดเนี่ยก็รู้สึกมั่นใจว่าพวกเขาสามารถเจรจาข้อตกลงให้ดีลดังกล่าวนั้นมีการลดระดับราคาค่าตัวลงมาได้ก็พูดง่ายว่าให้ต่ำกว่าค่าสัญญา 84 ล้านปอนด์นั่นแหละนั่นคือมุมมองของทางฝั่งแมนยูเรานะครับก็ต้องบอกว่าในรายของซิลวาเนี่ยเราทราบกันดีนะครับว่าแมนยูก็สนใจนักเตะรายนี้มานานมากๆแล้วหลายเดือนแล้วนะครับก่อนตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์จะเปิดตัวซะอีกนะครับแต่สิ่งที่มีการพูดถึงกันมาโดยตลอดเนี่ยก็คือเรื่องของเม็ดเงินนั่นแหละที่มันค่อนข้างสูงนะครับจุดนี้เราก็ต้องยอมรับนะว่าราคาขนาดนี้ถึงแม้ว่าจะลดได้เนี่ยมุมมองส่วนตัวของผมก็มองว่าเบนฟิก้าไม่น่าจะยอมลดให้ถึงในระดับแบบ 40-50 ล้านปอนด์แน่นอนนะครับดูทรงเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าใจอ่อนก็น่าจะประมาณสัก 60 65 70 ประมาณนั้นนะครับแต่เราทราบดีครับว่าเบนฟิก้าเวลาขายใครออกจากทีมเนี่ยเม็ดเงินที่พวกเขาได้รับมันต้องมหาศาลนะครับยิ่งบิ๊กทีมมีชื่อเสียงเข้ามาติดต่อเนี่ยโดนโกงเป็นเรื่องปกติเลยเราทราบมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วหลายปีที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นดีลเนี้ยเข้าใจครับว่าทางสโมสรต้องการแล้วก็ชื่นชอบส่องฟอร์มมานานแต่เม็ดเงินเนี่ยมันทำให้ดีลดังกล่าวมันเกิดข้อยากและผมก็มองอีกนะครับว่าถ้าเกิดไม่ได้ในรายของเดลิกไม่ได้ในรายของแบนเวตนะครับมันยากเกินไปกลับมาซิลวาอีกรอบหนึ่งก็ยังเป็นเรื่องที่ยากผมก็มองว่าทีมงานชุดใหม่เนี่ยน่าจะมีการเพิ่ม choice ตัวเลือกขึ้นมาในลำดับต่อไปผมว่ายังมีนักเตะอีกหลายคนนะที่ราคามันน่าจะเหมาะสมกับสิ่งที่แมนยูต้องการก็รอติดตามกันพอพูดถึงเดลิกครับตามรายงานจากฟลอเรียนเพนเบิร์กเนี่ยเปิดเผยออกมานะฮะว่าเอเย่นของเดลิกเนี่ยยังคงมีการพูดคุยโดยตรงกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันเป็นการหาทางออกให้กับเดลิกแล้วก็นุสแซ มาสราอุย นักเตะ 2 รายของบาเยิร์นมิวนิกที่ตอนนี้มีการคอนเฟิร์มแล้วว่าแมนยูสนใจจริง มีการติดต่อเบื้องต้นไปแล้ว คือในรายของมาสราอุยเนี่ยอาจจะเบื้องต้น แต่ในรายของเดลิกเจจาไปค่อนข้างไกลแหละนะครับนักเตะทั้ง 2 รายยังคงมีความคิดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือต้องการย้ายมาร่วมทีม Manchester United ให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วก็การเจรจายังคงดำเนินการกันต่อไป บาเยิร์นเองก็ต้องการขายนักเตะ 2 รายออกจากทีมนะครับ เพียงแต่ว่ายังหาจุดกึ่งกลางไม่เจอความเหมาะสมในทุกๆด้านของทางฝั่งแมนยูของทางฝั่งบาเยิร์นไม่เจอเท่านั้นเองนะครับ ในรายของเดลิกนะครับแมนยูก็น่าจะเต็มที่ได้ไม่เกิน 50 ล้านยูโรนั่นแหละ ประมาณ 40 ล้านประมาณนั้นนะฮะ แต่ในรายของมาสลาอุยเนี่ยแมนยูอาจจะต้องมีการขยับมากหน่อย เนื่องจากหนึ่งเลยเนี่ยตำแหน่งแบ็คขวาตอนนี้มันมีวันวิซาก้าอยู่ แล้วก็มีดาโลอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการซื้อแบ็คขวารายใหม่จำเป็นที่จะต้องขายออกไป 1 ราย 1 เลยทำให้สล็อตมันว่าง 2 ก็คือหารายรับเข้ามา ในรายของมาสลาอุยเนี่ยราคาไม่แรงนะครับ เรื่องของเม็ดเงินเนี่ยน่าจะต่อรองกันได้ แต่มันติดตรงที่ว่าก่อนไปซื้อต้องมีการเคลียร์แบ็คขวาออก 1 รายนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งกระแสของมาสลาอุยเนี่ยนะครับก็มีรายงานออกมาจากซันติอูน่านะครับนักข่าวคนดังที่ก็รายงานเกี่ยวกับการย้ายทีม แล้วก็มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วมาสลาอุยได้รับความสนใจจากหลายๆทีม ต้องการคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะ แต่นักเตะกลับให้ความสำคัญไปที่สโมสร Manchester United นะครับแล้วก็ต้องการเล่นภายใต้การคุมทัพของเอริก เทนฮากอีกครั้งหนึ่งยูไนเต็ดกำลังเข้าสู่การเจรจาอย่างเป็นทางการ เพื่อเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้ายูเวนตุสก็มีความสนใจ แต่มาสราอุยให้ความสำคัญกับแมนยูเป็นทีมแรกนะครับ จะได้เห็นว่าในดีลของมาสราอุยไปเวสต์แฮมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลออกมาส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะบอกว่าเวสต์แฮมตกลงกับเอเย่นไม่ได้ แต่มันจะมีรายงานอีกชุดหนึ่งที่มีรายงานออกมาก็คือเหตุผลที่มาสราอุยไม่ได้เลือกย้ายไปเวสต์แฮมหรือว่าไม่ได้ผลักดันให้ดีลเนี่ยเกิดขึ้น เนื่องจากมาสราอุยไม่ชอบเกี่ยวกับโปรเจกต์ไม่ชอบเกี่ยวกับแนวทางของทางเวสต์แฮมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับทำให้นักเตะก็บอกปัดไปในตัวด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้สนใจย้ายมาแมนยูมากกว่า ก็อยู่ที่แมนยูแล้วนะครับว่าแมนยูของเราจะเต็มที่หรือเปล่าเกี่ยวกับดีลนี้นะฮะรอติดตามกันตอนนี้ก็มีเดลิกมาสลาอุยแล้วก็อูกาเต้นี่แหละที่มีข่าวพอพูดถึงในตำแหน่งกองกลางเนี่ยนะครับตามรายงานออกมาจากสื่อของทางฝั่งเยอรมันนะครับแล้วก็สื่อของทางฝั่งสเปนรวมไปถึงโรมาโน่นะครับมากันที่ตามรายงานของสปอร์ตบิวก่อนเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาตินซูเบเบนดี้ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลที่เป็นตัวเต็งดูเหมือนว่าทางอาร์เซนอลอาจจะถอยเกี่ยวกับดีลดังกล่าวนี้เนื่องจากเหตุผลเพราะว่า อาจจะเป็นในเรื่องของแนวทางการนำทีมของอาร์เตต้าเนี่ยกับนักเตะรายนี้ไม่ได้อยู่ในเส้นทางเดียวกัน ถึงแม้ว่าทางอาร์เซนอลอาจจะมีการพร้อมที่จะจ่ายเม็ดเงินราว60 ล้านยูโรเป็นค่าสัญญาให้กับนักเตะรายนี้ก็ตามหรือให้กับโซเซียดาดก็ตามนะครับก็เลยเป็นการลดให้ความสนใจไปก่อนในตอนนี้นะครับแต่ในอนาคตอาจจะกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งก็ได้ส่วนทางฝั่งโรมาโน่บอกว่าจุดสำคัญของการย้ายทีมของทางซูเบเบนดี้เนี่ยมันมีอยู่2 choice นะครับก็คือ1เลยเรื่องของค่าสัญญามูลค่าสูง60 ล้านยูโรส่วนเหตุผลที่2ที่จะต้องทำให้ดีลมันเกิดขึ้นให้ได้ก็คือการโน้มน้าวนักเตะนะครับโรมาโน่บอกว่าซูเบเวนดี้เป็นนักเตะที่รักสโมสรรักโซซิดัดเป็นอย่างมากเขาเติบโตที่นี่นะครับนี่คือแบบประเทศของเขาอ่ะเขา happy สุดๆแล้วกับการใช้ชีวิตที่โซซิดัดเหมือนกับ happy สุดๆโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาความท้าทายหรือย้ายออกจากทีมไปไหนนะครับทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดแล้วเพราะฉะนั้นดีลเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายของผู้ที่สนใจแน่นอนครับว่า Manchester United ของเราเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะที่สนใจกำลังพิจารณาจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตำแหน่งกองกลางซึ่งนักเตะรายนี้ก็อยู่ใน list รายชื่อของแมนยูแต่ทางแมนยูของเราเนี่ยก็ไม่ได้เล็งกองกลางไว้เพียงแค่รายเดียวเท่านั้นยังมีกองกลางอีกหลายคนที่แมนยูสนใจเหมือนกันมีรายงานข่าว gossip จากฝั่งของสเปนนะครับเขาก็บอกว่า Manchester United เนี่ยก็ยินดีจ่ายนะในราคา60ล้านยูโรเพื่อดึงตัวซูเบเบนดี้เข้ามาร่วมทีมนะครับท่ามกลางกระแสข่าวที่มีการรายงานออกมาว่าเทนฮากต้องการผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวกลางเข้ามาเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็เหมือนกับว่าแมนยูเนี่ยยินดีที่จะลงทุนครั้งสำคัญแหละในการดึงตัวนักเตะรายนี้นะครับแล้วก็เหมือนกับทางสโมสรแมนยูเราเนี่ยพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจที่สุดให้กับทางฝั่งของนักเตะรวมไปถึงทางสโมสรต้นสังกัดของนักเตะด้วยทางฝั่งของนักเตะเนี่ยการตัดสินใจมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอย่างที่โรมาโน่บอกไปก็คือนักเตะเนี่ยรักโซซิดัดนะครับเพราะฉะนั้นการย้ายเขาต้องใช้เวลาในการตัดสินใจพิจารณาตัวเลือกทั้งหมดเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวไม่ว่าจะเป็นการอยู่กับทีมต่อไปจะเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือถ้าเกิดเลือกย้ายจริงๆเนี่ยจะมีทิศทางอะไรอย่างไรนะครับส่วนตัวของผมก็ชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับนักเตะรายนี้เคยคอมเมนต์ไปแล้วนะฮะแต่ก็ยังมองว่ามันเป็นดีลที่ยากนะครับเว้นเสียว่าแมนยูจะมีการขายกองกลางขายนักเตะหลายคนเพื่อนำงบมาซื้อนักเตะรายใหม่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยค่าสัญญา60ล้านยูโรมันก็ยังถือว่าถูกกว่าอูกาเต้นะอูกาเต้เนี่ยทางเบเชเรียกไว้70ล้านยูโรนะฮะแต่ว่าซูเบเวนดี้เนี่ยค่าฉีกประมาณ60ล้านยูโรเท่านั้นก็มีโอกาสเหมือนกันแต่แน่นอนครับว่าต้องขายก่อนเพื่อนำงบเข้ามาเป็นส่วนเสริมในการซื้อตัวนะครับนี่ก็คือประเด็นของกองกลางรายนี้นะฮะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูอย่างหนักส่วนนักเตะหนึ่งรายครับก็เป็นนักเตะสัญชาติสเปนเช่นกันก็คือเดนิโอโมนะครับก็มีกระแสข่าว gossip ออกมาจากสื่อของฝั่งสเปนอย่างสปอร์ตนะครับมีรายงานออกมาครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยกำลังให้ความสนใจเดนิโอโม กองกลางตัวรุกของเอเวนไลซิกมีการยกระดับมากขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยแมนยูก็ได้มีการให้ความสนใจมีการติดต่อเบื้องต้นไปในก่อนหน้านั้นไปบ้างแล้วนะครับซึ่งนักเตะรายนี้ก็มีผลงานที่ดีกับทางต้นสังกัดนะครับแล้วก็ในฟุตบอลยูโรด้วยกับทีมชาติสเปนนะครับที่ผ่านมาครับนักเตะรายนี้ฟอร์มดีแบบนี้แน่นอนต้องมีหลายๆทีมให้ความสนใจนะฮะซึ่งแมนยูอาจจะต้องแข่งกับ Liverpool อาร์เซนอลบาร์เซโลนารวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นกันที่สนใจแนวรุกรายนี้เข้ามาร่วมทีมนะครับซึ่งในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการคว้าตัวเดนิโอโมเนี่ยอาจจะไม่แรงเกินไปแต่บางกระแสเนี่ยบอกว่าค่าสัญญาของนักเตะรายนี้ออปชั่นดังกล่าวเนี่ยประมาณ 40-50 ล้านปอนด์มันผ่านมาแล้วนะเพราะฉะนั้นทีมไหนที่สนใจเดนิโอโมในช่วงนี้อาจจะต้องมีการเจรจาซับซ้อนเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับจะเล่นตามออปชั่นไม่ได้แล้วเพราะว่าออปชั่นเนี่ยมันเลยเรื่องของวันเวลามาแล้วนะครับถ้าเจรจาหลังจากนี้ต้องมีการพูดคุยกับสโมสรโดยตรงคุยเกี่ยวกับเม็ดเงินใหม่หมดอาจจะประมาณ50ล้านปอนด์เหมือนเดิมเท่ากับค่าฉีกก่อนหน้านั้นก็ได้หรืออาจจะต่ำกว่านั้นหรือมีโอกาสไปได้สูงที่จะสูงกว่านั้นนะครับเพราะว่านักเตะฟอร์มดีนะฮะก็ตอนนี้แมนยูกำลังพิจารณาเกี่ยวกับการดึงนักเตะรายนี้เหมือนกันนะครับก็รอติดตามกันหมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับทิ้งท้ายกันในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ